ท่านกันสวัสดีท่านกันด้วยครับในเกมเพื่อนจะกับซอมบี้กันอีกแล้ว เพชรผมใกล้ครบ100แล้ว เป้าหมายต่อไปเพชรหมื่น พอเรือด่าอนาคตไม่ได้มีตัวง่ายๆแน่นอน คาบาเดฟ นี่คืออนาคตอีก4,000 ปีใช่ไหม อันเอ็กนี่คืออะไร ที่จะใช้ตีไปใช้ใส่ใครอ่ะหัวติดเปลืองมาก โอเค มันจะเชื่อมต่อกับตัวที่โดนเอ็กอีกตัวหนึ่ง อ่ะให้ฟรีอีกหนึ่งอันโจมตี โอ้โหไม่รู้ว่าผีจุดตัวนี้มีระดับสามารถฆ่าตัวถังเลยอะ อ๋อก็ต้องก็ยิงไปอีกโอเค เดี๋ยวเข้า เดี๋ยวเข้า โอเคมา ตัวอะไรอะ มา ตัวที่ต้องมีก่อนเลย ขอ ยูเตอร์ไฟด้วย ดอกเหม็นเอาไปใบทองใช้ไม่ได้หรอจะให้มาทำไม มาเทอรี่บอม ทอนัดหน่อยแล้วกัน นี่จำเป็นอยู่ พวกช่วยสโลว์นะ หนามเด็กดีกว่ามีประโยชน์อยู่นิดหน่อย แล้วก็ รีพิเตอร์ใช่ไหม เอาตัวดูไปตอนท้ายเกมแล้วกัน ตัวหัวประจำท้ายเกมมะพร้าว ที่ไม่รู้จะเอามาทำไม จะรู้จะเอามาเพื่ออะไร อ่ะขูทิ้งให้มีประโยชน์นะ จึ๊บจึ๊บ เงินมา ตรงกลางอันนี้ดอกเมนใช้ไปก่อน นี่ เล่นความเร็วอยู่ โอเค repeater ไฟจึ๊บ เก็บเงินมา อุ้ยตรงนี้มาแล้ว เงินเงินเร็วเข้าเงิน กินเหม็นไปก่อน เงิน เงินมาแล้วสิ repeater ไฟยิงไปอีกนี่ นี่หาตะวันมาอีก อุ้ยมาอีกแล้ว มารัวเลย ปึ๊บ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  ดิจิตอลไฟตรงนี้ ตรงกลางตรงนี้ก็ใช้กับดักระเบิดไปเอาไม่เอามาเอา มันก็ใช้ อะไรเนี่ยพอดีวันนี้ก่อนมันเห็นตัวบินดา ฮะ ตายน่าเกลียดมากเลย มาตรงนี้แทง แทงแทง จึ๊บหนามแหลมไป แทงแทงฆ่ามันซะหนามแหลม เร็วเร็วเร็วฆ่าซอมบี้เลย ตรงนี้ก็ต้องใช้ พิจูเตอร์ไฟ แบบนี้อันตียายา เชื่อมต่อไปอันตีมาแล้ว ฆ่ารัวๆ ตัวดอกเหม็นนี่ก็ให้ตัวจะแข็งก็อันตรายนะ มา ตรงนี้พิจูเตอร์ไฟมาคนทุกแข็งแล้วโจมตีไปเลย พอดีบอลตรงนี้ตุ้ม ตรงนี้ก็จบโอเค พาไปง่ายๆอย่างหนึ่งไม่ได้ง่ายเสมอ โอเคถั่วเลเซอร์ เป็นถั่วตัวที่สามใช่ไหม ตัวที่สามถั่วตัวที่สาม น่าจะใช่มาเอาไปเลย มาได้ตัวใหม่ก็ลองใช้หน่อย คือเปิดมาเขาให้ up level เลยหมดเลย up ไป มา เกมเริ่มได้อ่ะสามเหลี่ยมก็คืออะไร หรือว่า x ใช้กับ x สามเหลี่ยมใช้กับสามเหลี่ยม คือไม่สามารถ คือถ้าแบบ ถ้าเราวางทานตะวันตรง x แต่ว่าแล้วก็ละลายตัวตรงสี่เหลี่ยมมันจะใช้เชือกทำไม่ได้หรือเปล่า ไม่ใช่ เดี๋ยวจะมาสร้างตัวละครเริ่มต้นมาก่อน มาถูกตัวพอมาทำไมอ่ะ เอามาทำไมเนี่ยตุ้ม ตอนนี้ก็ ตบกี้ไปก่อน จบ ถั่วเลเซอร์ สุดโหด ทำอะไรได้ ผมบอกสุดโหดไปงั้นแหละ ผมไม่รู้ความสามารถเลย อ๋อ ทีนี้ผมดูแหละว่ามันบอกฮะ โอ้โหถั่วเลเซอร์ก็ได้ยินเสียงแมวขออภัย ตอนนี้แมวมันอยู่บ้าน เนี่ย อ่ะเอาค้างมันบ้านนึงโอเคต่อ มาถั่วตด กินเลย โอ้ เลเซอร์ โห ถั่วเลเซอร์ มีประโยชน์แค่ damage เลยใช่ไหม เออ ยูเตอร์ไฟไอตัวนี้คือตัวอะไรเนี่ย แล้วทำไมซอมบี้มันมากันรัวเลย จึ๊บจึ๊บ เชอรี่ว่าไหมตุ้มพังไปเลยตัวนั้น คลิป4 นาทียังไม่มีอะไรเลย โอเค ตรงนี้ก็ต้องใช้แยกร่างเงา เอิม นี่เราขึ้นไป อันติเป็นยังไงไม่รู้เลยอย่าเพิ่งลองเลย มันต้องแยกร่างระเบิดบุ้ม ตุ้ม ถั่วโตเตก เชอรี่บอมตรงมาตรงนี้บัม ตรงนี้ก็กระดักระเบิดมาตรงนี้หน่อยแล้วกัน จุดเตอร์ไฟมา อันเตะ โอ้ เอ้ยอันใดตีไม่เข้าเหรอ จุดเตอร์ไฟก็ปล่อยอันเตะไปอีกอย่า ถั่วตอนมาอีกฆ่ามันทิ้งซะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ มา ระหว่างการโจมตีก็มาป้องกันหน่อยของนัด เล็กมาเลยเกม ตัวเนี้ยมันโดนสโลอยู่ เชอรี่บอมปิดเกมแล้วปั๊ม ยังไม่จบยังไม่ขูดไป จึ๊บจึ๊บจึ๊บ นี่ตัวผ่านแล้ว ตัดด่าน5เจอตัวอิมขับรถเหรอ มันตั้งทีไปหนึ่งได้ไวโคเวอร์มา ดูแล้วไวโคเวอร์จะเอามาทำอะไรได้หลายอย่างอยู่นะน่าจะมีประโยชน์อยู่ ในคลิปก็5 ทีพอนะ